อื้อหือดูความขา โอ้ย อืม ดอกใหญ่ขนาดเนาะ อืม อืม แม่หมีจะเอาไปยำนะคะ ยำอร่อยมากเลยเห็ดนี้นะคะ มันไม่มีกลิ่นเนี่ย เหมือนแบบ เห็ดโคนเห็ดไอ้นี่บ้านเราอะมันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นไอ้นี่นะอืม นี่โอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปยำ ซื้อหมูสับมาแล้ว โอ้โหดู เฮ้ย อันนี้ ยังใหญ่เลย อันนี้ อ๋อมันกิ้งตกจากตะกร้าแม่หมีเหรอ <laughs> ใหญ่มาก อืมเอาไป ลวกแล้วก็ ยำ ยำอร่อยมาก ขอบอกเลย โอ้ย ยำอ่ะปีล้ำน้องว่ะยำ